Highlights.
ครับ ตัวนี้ก็เป็นสี่หนสิบห้าเส้นนะครับ ของช่างบอยนะครับ มาทดสอบคือกันนะครับ ว่าสิขึ้นบ่เป็นยังไง ถ้าไปเบิ่งกันเลยครับแนวทางการขึ้นเป็นยังไง สิทำเวลาได้เท่าใดไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับ ครับผม สี่หนสิบห้าเส้นครับเวลาที่ไหน สามนาทีก็อีก ยี่สิบแปดวินะครับ ได้บ่หลายครับพี่น้องร่วมแห้งเลย ครับ